สวัสดีค่ะกลับมาพบกับมิวมิว Moneyangel ค่ะ วันนี้มิวก็เอาผลิตภัณฑ์ทางการเงินมาฝากกันอีกแล้วนะคะ เป็นสิ่งที่เพื่อนๆพี่ๆถามเข้ามาเยอะมากนะคะสำหรับหุ้นกู้ดิจิตอลปตทสผนะ ว่าน่าลงทุนไหมมีเงื่อนไขยังไงบ้าง แล้วก็น่าสนใจยังไงบ้างนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ทุกคนคงกำลังหาข้อมูลกัน เพราะว่ากำลังจะเปิดขายในวันที่สองนี้แล้วนะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้หมิวก็มาสรุปให้ฟังนะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ที่หมิวเอามาฝากนะ ก็อย่าลืมกด subscribe ใส่กระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่หมิวเอามาฝากค่ะพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ หุ้นกู้ดิจิทัลปตทสผนะก็กำลังจะเปิดขายนะคะ ครั้งแรกในเอเชียเลยนะ ที่จะขายบนดิจิตอลอย่างเต็มรูปแบบนะคะ แล้วก็กำลังจะเปิดขายให้นักลงทุนรายย่อยของเราสามารถเริ่มลงทุนง่ายๆ แค่ หนึ่งพัน บาทนะคะ เดี๋ยวนี้มิวจะมาสรุปให้ฟังนะคะ ก่อนที่จะไปสรุปกันมิวอยากจะอธิบายสั้นๆก่อนสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าหุ้นกู้คืออะไร หุ้นกู้นะคะก็คือตราสารหนี้ประเภทหนึ่งนะที่ออกโดยภาคเอกชนนะคะ ถ้าออกโดยรัฐบาลนะคะ ก็จะเรียกว่าพันธบัตรรัฐบาล หรือว่าตั๋วเงินคลังโดยกระทรวงการคลังนั่นเอง เขาจะออกหุ้นกู้มาค่ะ เพื่อจะระดมทุนเอาเงินไปใช้ในกิจการต่างๆของบริษัทนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกในเอเชียนะคะ ที่ออกเป็นดิจิตอลเต็มรูปแบบแบบนี้ แล้วก็ให้ผลตอบแทนสูงสุดถึง สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสำหรับตัวนี้นะคะ บริษัทปตทสผอ่ะก็กำลังต้องการระดมทุนไปใช้ในในกิจการนะคะ ในกรณีของหุ้นกู้ตัวนี้ก็คือปตทกำลังจะระดมทุนนะคะ หรือว่ายืมเงินไปใช้ในกิจการนั่นเอง และระหว่างทางค่ะ ที่เขายืมเงินไปเนี่ยเขาก็จะจ่ายดอกเบี้ยตามเงื่อนไขที่กำหนดนะ ดอกเบี้ยที่ได้รับจากหุ้นกู้จะต้องถูกหักภาษีนะที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับรายได้ที่ได้เป็นดอกเบี้ยชนิดอื่นๆนะคะ หุ้นกู้ดิจิตอล ปตทสผ เป็นดิจิตอลเต็มตัวนะคะ สามารถซื้อขายได้ในแอปเป๋าตัง อายุหุ้นกู้ก็คือ ห้า ปี นั่นแปลว่าปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะครบกำหนดไถ่ถอนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ โดยที่อัตราดอกเบี้ยที่เขาขึ้นว่า สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็คือมันไม่ได้ได้ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ แต่อัตราดอกเบี้ยของหุ้นกู้ตัวนี้จะเป็นอัตราคงที่ แต่จะมีการปรับดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเป็นขั้นบันได คืออะไรก็คือแบบนี้ค่ะ อัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้นะคะ ปีที่หนึ่งถึงปีที่สองเนี่ยจะได้ปีละ สองเปอร์เซ็นต์ ปีที่สามกับสี่ค่ะ จะได้ปีละ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และปีที่ห้าค่ะจะได้ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เฉลี่ยถ้าเราเอามาคิดถ่วงน้ำหนักกันแล้วเนาะ เฉลี่ยตลอดโครงการเนี่ย เราจะได้ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ สอง จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง มากันที่เวลาเราจะลงทุนในหุ้นกู้ค่ะ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เราเรียกกันว่า Credit Rating นะคะอ่ะสำหรับหุ้นกู้ตัวนี้นะ เราจะเห็นว่าเขาได้ Triple A นะคะ Triple A แนวโน้ม Stable ด้วยนะคะ เป็น Triple A ที่ Stable ที่จัดโดย T I S Rating นั่นเอง T I S Rating เนี่ยเป็นการจัดลำดับหุ้นกู้ในประเทศไทยนะคะ Double A Triple A Double A อะไรพวกนี้มันสำคัญยังไงนะคะ ก็คือถ้าเราอยากจะลงทุนในหุ้นกู้นะ เราควรลงทุนในหุ้นกู้ที่มีความน่าเชื่อที่ลงทุนได้ หรือเราเรียกกันในภาษาการเงินว่าลงทุนในหุ้นกู้ที่เป็น investment grade นะคะ investment grade หรือว่า rating นะคะ ดูวัดยังไงดูยังไงนะค่ะสำหรับ rating เนาะในประเทศไทยค่ะ ก็จะมีจัดอันดับจาก สอง ที่นะคะ บริษัท Fitch Rating กับ Fitch Rating ประเทศไทยนะ อันนี้เขาก็จะจัดอันดับเหมือนอาหารค่ะ ถ้าอร่อยก็คือเป็น Triple A ถ้าไม่ค่อยอร่อยก็ไปจนถึง D เนาะก็คือจาก Triple A จนถึง D Investment Grade คืออะไรค่ะ อันดับ Rating เนี่ยก็จะแบ่งเป็น สอง กลุ่มค่ะ เป็น Investment Grade กับ Non Investment Grade หรือว่าเขาเรียกว่า Speculative Grade ก็ได้ค่ะ Investment Grade ก็คือเอาไว้ลงทุน Speculative ก็คือเอาไว้เก็งกำไรนั่นเอง ลงทุนเนี่ยก็จะอยู่ตั้งแต่ Triple B บวกค่ะ จนถึงเอ่อ Triple A ตั้งแต่ Triple A บวกลงมาจนถึง D ค่ะ ก็คือเป็น Speculative หรือว่าเป็น Non Investment Grade คือไม่ลงทุน แต่ว่าจะเอาไว้แบบเก็งกำไรนะ แล้วมันสำคัญยังไงนะ ตราสารหนี้ค่ะ ที่ยิ่งมีเรตติ้งที่สูงๆ หรือว่าเข้าใกล้ Triple A เนี่ย ก็จะมีโอกาสในการผิดนัดชำระหนี้ที่ต่ำลง เพราะงั้นเราก็จะเสี่ยงน้อยลงนั่นเอง แต่แน่นอนค่ะ High risk High return เนาะ ถ้าเสี่ยงสูงเราก็อาจจะได้ผลตอบแทนสูง เพราะฉะนั้นคือไม่ค่อยเสี่ยงเราก็จะไม่ค่อยได้ผลตอบแทนสูง หุ้นกู้ดิจิตอลปตทสผตัวนี้นะคะ ก็เลยมีผลตอบแทนตลอดอายุโครงการแค่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์โดยจากที่หมิวไปหาข้อมูลมานะคะ หุ้นกู้ตัวนี้จะออกจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สอง ถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้นะคะ หรือว่าประมาณวงเงินที่ ห้าพัน ล้านบาทค่ะ โดยเราจะสามารถซื้อขั้นต่ำที่ หนึ่ง หน่วยก็คือ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ทวีคูณด้วย หนึ่งพัน เช่น หนึ่ง หน่วย หนึ่งพัน สอง หน่วยก็ สองพัน ไม่สามารถซื้อ หนึ่งพันห้าร้อย อย่างนี้ได้นะแล้วเราจะจองสูงสุดได้กี่หน่วยนะคะ เขาก็ออกมาเพื่อตอบโจทย์นักลงทุนรายย่อยเลย เพราะงั้นแต่ละคนค่ะจะไม่สามารถจองได้เกิน หนึ่งหมื่น หน่วยนะ หรือว่าเป็นมูลค่า สิบ ล้านบาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นจุดเด่นของผลิตภัณฑ์นะคะ หนึ่งก็คือสะดวกง่ายซื้อขายได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านแอปเป๋าตังค่ะ ง่ายสะดวกซื้อได้ทุกที่ทุกเวลาแปลว่าอะไรนะ คืออย่างนี้ค่ะ เราสามารถซื้อขายได้โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะจองหุ้นกู้เนี่ยแล้วมันจะมีสภาพคล่องต่ำแล้วมันโฆษณาว่าซื้อขายได้ผ่านแอปเป๋าตังคืออะไรนะคะ การซื้อขายหุ้นกู้เนี่ยจะมีตลาดสองแบบค่ะ ตลาดที่หนึ่งนะคะ เรียกว่าตลาดแรก ตลาดแรกเนี่ยคือการลงทุนซื้อตราสารหนี้ที่ออกเป็นครั้งแรก ตอนนี้เราจะไปจองซื้อกันก็คือเป็นออกครั้งแรกนั่นเอง แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้หุ้นกู้มา ซึ่งนะคะ พอเราได้หุ้นกู้มาเราจะสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนซื้อขายได้ในตลาดรอง ตลาดรองก็คือตลาดที่คนที่ถือตราสารหนี้ต่างๆค่ะ เอามาซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน ระหว่างนักลงทุนด้วยกันเองนะ ซึ่งก็จะมีราคาผันผวนไปตาม demand supply หรือว่าตามตลาดนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นกำไรหรือขาดทุนก็ได้นะ แล้วในกรณีนี้ตลาดรองก็คือแอปเป๋าตังนะคะ ต่อไปจุดเด่นข้อที่สองค่ะ ซื้อขายแบบเรียลไทม์ได้รับเป็นเงินสดทันทีข้อสามคือเราสามารถผูกกับบัญชีกรุงไทย แล้วก็ฝากเงินเข้า wallet ได้สูงสุดถึง สิบ ล้านบาท ถ้าใครไม่มีบัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะ ก็สามารถรองรับการเติมเงินเข้า wallet จากบัญชีต่างธนาคารได้ ก็คือถ้าผูกจากกรุงไทยเนี่ยอาจจะตัดที่บัญชีกรุงไทยได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นต่างธนาคารก็คือโอนเข้า wallet มาซื้อขายหุ้นกู้นี้ได้เช่นกันข้อห้าค่ะ อันนี้หมิวว่าดีมากๆเลยนะ คือมันครบจบในที่เดียว แสดงข้อมูลการถือครองหุ้นกู้ ราคาซื้อราคาขาย ข้อมูลรอบดอกเบี้ยนะคะ รวมถึงการหักภาษีหน้าที่จ่ายเนาะ มันก็จะง่ายมากๆ คือเรารู้ว่าเราโดนหักไปเท่าไหร่ จะจ่ายดอกเบี้ยเมื่อไหร่ มีใครถือครองบ้าง มีราคาซื้อราคาขายยังไง เผื่อวันไหนเราอยากขายอยากซื้อเราก็ทำได้ง่ายๆที่เดียวในแอปเป๋าตังเลย อันนี้ดีมากๆ มีข้อมูลครบจบในที่เดียวเลยและถ้าเกิดตอนนี้ทุกคนกำลังสนใจแล้วนะคะ เราก็กำลังมีคำถามว่าเราจะไปซื้อขายยังไงค่ะ วิธีการก็คือเราจะต้องหนึ่งนะคะ เราต้องติดตั้งแอปเป๋าตังก่อน หลังจากนั้นก็ติดตั้ง wallet ซื้อขายหุ้นกู้นะคะ ตามขั้นตอนต่อไปนี้ ก็คือดาวน์โหลดลงทะเบียนแอปเป๋าตังนะ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS นะคะ แล้วต่อไปหลังจากนั้นนะคะ เราก็ลงทะเบียนซื้อขายหุ้นกู้ กดยอมรับเงื่อนไข เติมเงินเข้า wallet ซื้อขายหุ้นกู้ แล้วก็ทำการซื้อขายหุ้นกู้นะ วิธีการลงทะเบียนซื้อขายหุ้นกู้นะคะ ก็เป็นอย่างภาพนี้เลยนะ แล้วก็เข้าไปในหน้าเมนูนะคะ แล้วก็อ่านรายละเอียดต่างๆมีแล้วก็อาจจะมีการยืนยันตัวตน ยืนยันใบหน้าก็อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะ ง่ายๆมากเลยนะคะ ก็หน้าตาของ wallet ซื้อขายหุ้นกู้ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะและใครสามารถที่จะซื้อขายหุ้นกู้ตัวนี้ได้บ้างนะคะ ก็คือง่ายๆมากเลยค่ะ เป็นบุคคลที่เป็นสัญชาติไทยนะ แล้วก็มีบัตรประชาชน เพราะต้องเอาไปลงทะเบียนนั่นเอง และนี่ก็คือข้อมูลของหุ้นกู้ดิจิตอลปตทสผที่หมิวเอามาสรุปให้ฟังนะคะ เตรียมจองกันได้เลยนะคะ ถ้าเกิดใครกำลังสนใจ ถ้าไม่อยากพลาดเนาะไปเตรียมลงทะเบียนทุกอย่างแล้วก็เตรียมเติมเงินไว้ใน wallet ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันที่สองนี้ค่ะเราไปเริ่มลงทุนกัน เป็นจุดเด่นง่ายๆนะคะเริ่มลงทุนได้ตั้งแต่ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ทวีคูณที่ หนึ่งพัน เนาะมีอายุ ห้า ปีค่ะผลตอบแทนเฉลี่ยตลอดอายุโครงการคือ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญนะคะคือเขาจ่ายดอกเบี้ยให้เราทุกๆหกเดือนเช็คข้อมูลได้ง่ายๆครบจบในที่เดียวในแอปเป๋าตังนะคะและนี่ก็คือข้อมูลที่หมิวมาฝากในวันนี้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปกับสิ่งที่หมิวจะเอามาฝากในตอนต่อไปวันนี้ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันบ๊ายบาย